นี่น้องสบายดีไหม
พี่เจนเปิดกล้องไม่เขินนะครับทุกคน
สบายดีไหม
สบายดีครับ พี่เจนเสียอาการนะครับ
เอาไหมแล้วน้องปกติเลยเหรอ โอเค
เฉยๆอะ
มองกล้องดิ
ผู้หญิงมาจีบบ่อยแล้ว
โอเคพี่ไม่ได้จีบนะพี่บอกก่อน
ไม่ประเด็นคือเป็นคนแรกที่เปิดกล้องตอนในบีโก้อะ
อ้าวอยากให้เป็นคนอื่นนะดิ
ให้ เซเลบมาเปิดหัวให้นี่คือแบบเป็นการประเดิมที่ดี
คือถ้าไม่ติดว่ามาเล่นเอ็ม